ตาปัจเจกานันจะยังมรังอละหันตานันจะเตเจนะลักขังวันทามิสัพพโสหิเลโอตปะสัมปันนา
อุกาสัมมาสมาหิ
ทาสันโตสัพปุริสโลเกเตวะธรรมติวุจเลสันติปะขาปัตตนาสันติปัฏฐาอวัจจนามัตตาปิตาจเนกันตาสตาเวทังปฏิกัมมะ
อโร
อายาปะละมาลปะสันตุเทปรมังทานังวิสสา
ปรมาย
ยาตินิปนังปรมังสุขัง เออจบเดหัวเด้อเนาะ เท่าไรแล้ว
ท่านไปเตรียม เดี๋ยวพระท่าน เอาเตรียมเตรียมตัวข้างนอกเดี๋ยวรอถึงเวลาเอานาฬิกาท่านเป็นเป็น นั่นเลย
ครับในขณะที่พิธีเจริญพุทธมนต์ก็จบเสร็จลงด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็จะรอเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ขอเรียนเชิญทุกท่านได้รวมกันที่ด้านด้านด้านข้างพระอุโบสถนะครับ เพื่อจะร่วม ปล่อยโคมในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาพร้อมกันนะครับ เมื่อถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาพระสงฆ์ก็เจริญชัยมงคลคาถาพนักงานลั่นฆ้องชัยตีกลองสวชัย แล้วก็ปล่อยโคมพร้อมกันนะครับ
ปล่อยโคมเหรอ พี่เดี๋ยวก่อนนะไปดูก่อนว่าทำอะไรกัน ปล่อยโคม
ครับหลังจากเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาแล้วนะครับ เมื่อ การปล่อยโคมเสร็จเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์ก็จะประพรมน้ำพุทธมนต์หลังจากนั้นนะครับ ท่านประธานฝ่ายฆราวาสและคณะก็จะไปยังลาน ด้านทิศตะวันออกนะครับเพื่อจะ ประกอบพิธีเททองหล่อพระสิงห์หนึ่งของช่อแฮนะครับ
ครับคุณสุรีครับในขณะนี้นะครับการเจริญพระพุทธมนต์นะครับในส่วนของด้านในพระอุโบสถนะครับเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับตอนขณะนี้นี่จะมีการปล่อยโคมลอยนะครับก่อนที่เราจะไปร่วมกันนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีขานนะครับที่จะถึงอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ การปล่อยโคม การปล่อยโคมปีสิบสองนักษัตรจำนวน
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อันเพื่อเป็นการเสริมบารมีนะคะตลอดจน
ครับ ขณะนี้ นะครับด้านในก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์นะครับไปเรื่อยจนเรื่อยไปแหละนะครับจนถึงเวลา
ค่ะ
ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับแต่ว่าด้านนอกนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับก็จะมาร่วมกันปล่อยโคมลอยนะครับแล้วก็จะมีการลั่นกองด้วยนะครับการลั่นกองและการลั่นของกองชัยนะครับในส่วนนี้
ใช่ค่ะเพื่อต้อนรับปีใหม่นะคะอีกเพียงไม่กี่นาทีนะคะก็จะถึงช่วงของการเคาน์ดาวน์นะคะส่งท้ายปีเก่า
ครับผม ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
นะครับส่งท้ายปีฉลู
แหมแต่บรรยากาศค่ะส่งท้ายปีฉลู
ครับผมต้อนรับปีขานด้วย
อ่าใช่ค่ะบรรยากาศตอนนี้แหมค่อนข้างที่จะเย็นเหมือนกันนะคะ
ครับผม เย็นมากเลยนะครับตอนนี้ก็ม
เพราะว่าต่างคนขีนลุก
ครับผมมีท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับก็ได้ร่วมกันปล่อยโคมลอยนะครับในขณะนี้ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นดังภาพนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนนะครับร่วมกันปล่อยด้วยนะครับวันนี้เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้เห็นนะครับโคม
<laughs> อากาศค่อนข้างที่จะเย็นใช่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศบนท้องฟ้าใช่ไหมคะ
อืมเต็มเลยล่ะนะครับจะส่องสว่างเลยแหละนะครับ
ค่ะ
มีในส่วนของพี่น้องสื่อมวลชนจังหวัดแพร่ด้วยนะครับก็ได้มาร่วมกันปล่อยโคมด้วยนะครับแล้วก็หลายๆท่านเลยนะครับที่เดินผ่านเราสองคนไปก็ถือโคมลอยกันไปเต็มเลยล่ะนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลานะครับที่พี่น้องชาวจังหวัดแพร่และก็พี่น้องคนปีขานด้วยนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับประเทศไทยของเรานี่แหละนะครับที่มาเที่ยวที่จังหวัดแพร่ในวันนี้แหละนะครับก็จะได้มีในส่วนของความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับตนเองนะครับต่อเนื่องไปจนนู่นแหละนะครับข้ามปีเลยว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้
ตอนนี้
โคมก็ใกล้แล้วแหละนะครับใกล้ที่จะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว
โคมก็ใกล้ละต้อง ต้องดู ลมด้วยทิศทางลมนะคะว่าจะมาทางไหนเมื่อสักครู่ตอนที่เรา
แต่วันนี้ ไม่ต้องห่วงวันนี้ลมแบบอืมครับผม
ยืนบรรยายอยู่ มีอยู่ลูกนึงนะคะก็เกือบที่จะโดนเราเหมือนกันนะฉะนั้นก็ต้องฝากไว้ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆที่ใช้ได้มีการใช้โคมเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยตลอดจนในช่วงนี้ต้องฝากความห่วงใยนะคะถึงท่านที่กำลังติดตามรับฟังทุกๆท่านจะมีโปรแกรมเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ระมัดระวังค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง
ครับ ครับผม ครับ ครับ ความปลอดภัยครับผม
วันนี้อุบัติเหตุยอดคงจะเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับผมในช่วงของเจ็ดวันอันตรายนะครับเทิดไท้องค์ราชันเนี่ยนะครับเราต้องช่วยกันแหละนะครับที่จะ ลด
ค่ะ
อุบัติเหตุนะครับตอนนี้ในส่วนของโคมลอยนี่ยังเลยนะครับแต่ว่าลมวันนี้แรงมากเลยลมหนาวนะครับที่จะมาต้อนรับปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับถ้า
ค่ะ
วัดได้คร่าวๆด้วยตัวด้วยเราเองเนี่ยประมาณสักยี่สิบองศาน่าจะได้อยู่นะครับสำหรับในช่วงนี้ตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ โคมของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะคะพร้อมกับครอบครัวค่ะก็ได้ทำการปล่อยโคมแล้วนะคะรวมทั้ง
ครับ ครับตอนนี้ขึ้นสู่ท้องฟ้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะตามด้วยโคมเล็กโคมน้อยหลากหลายเลยแหละนะครับของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่นะครับตอนนี้ที่ได้ยินนะครับในส่วนของเสียงการลั่นของกองชัยนะครับแล้วก็การตีกองสะบัดชัยกองปูจานะครับเดี๋ยว
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปพร้อมๆกัน
อีกไม่กี่นาทีละนะครับจะได้ชมความสวยสดงดงามตระการตาของพลุแล้วก็
ที่ทั่วโลก นะท่านใดที่จะปล่อยโคมลอยก็ เจริญพรด้านนอกนะฮะ
บอกไฟดอกด้วยคุณสุ
ด้านนอกแต่
ใช่ค่ะ
รีครับจะได้
ถ้าท่านใด
ถ้า
เห็นหละนะครับ
ไม่ปล่อยโคมลอยก็
หากว่าเป็นภาษากลางก็จะเป็น
นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ทำจิตให้เป็นสมาธิ
จุดพลุดอกไม้ไฟ
จุดพลุ
เพราะจิตที่ว่าง
ครับสีสันสวยงามเลยวันนี้นะครับเยอะเลยนะครับจะทำการจุดพร้อมกันนะครับทั้งสามพระธาตุเลยนะครับพระ
นะฮะ นับเวลาถอยหลังของการชีวิตใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสองจะผ่านพ้นไป ต้อนรับปี
ค่ะ
ธาตุช่อแฮพระธาตุดอยเล็งด้วยแล้วก็พระธาตุจอมแจ้งด้วยนะครับในขณะนี้นี่โอ้โหนะครับตอนนี้นี่ยังรอเวลาโคมที่จะลอยอยู่นะครับอีก
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่จะมาถึงอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เราจะมีชีวิตใหม่ นะชีวิตใหม่ที่ดีงามก็ต้อนรับ
ใช่ค่ะก็คงจะ
หลายลูกที่จะตามขึ้นไป
พุทธศักราช
ลอยพร้อมกัน
นะครับ
ปีขาน
หลายๆดวงนะคะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
หลายคนนี่เอาปากกาเขียน
โชคดีมีสุขโชคดีมีโชคมีชัย
ที่โคมลอยได้ครับคุณสลีนะ
นะที่
เดี๋ยวเราเสร็จจาก
ครับอาจจะเป็นการปล่อย
เขาดาว
ทุกข์ปล่อยโศกแหละนะครับให้ลอยไปกับปีเก่าไป
ใช่ค่ะ
เขาดาววัดพระธาตุช่อแฮอารามหลวงวัดพระธาตุช่อแฮ
เอาแต่สิ่งดีๆมาในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเสร็จจากภารกิจก็คงจะได้ไป
นะร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์ไหว้พระ
ปล่อยโคม
ครับผมก็เลยไปปล่อยโคมพร้อมกันแหละนะครับ
สวดมนต์ปลุกเสกเททอง
จะยังเหลือไว้ให้เราอยู่หรือ
ซึ่ง
เสร็จจาก
เปล่านะคะ
น่าจะเหลืออยู่นะครับเพราะวัน
ตรงนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
นี้มีเยอะเลยนะครับ
เดินลงไป
ค่ะ
มากกว่าอีกนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ลานของท่านที่ด้านนอก ซึ่งพิธีด้านล่าง
ใช่ค่ะ
ลูกเลยนะครับสำหรับโคมลอยวันนี้นะครับ
ที่จะประกอบพิธีเททองหล่อพระสิงห์หนึ่งช่อแฮ
ก็เพื่อเป็นการที่จะให้พี่น้องชาวจังหวัดแพร่แหละนะครับได้ร่วมกันนะครับสั่งสมบารมีนะครับรวมไปถึงการสักการะองค์พระธาตุช่อแฮด้วยในวันนี้นะครับการปล่อยโคมลอยเนี่ยนะครับ
นะพระคุณเจ้าพระคุณท่านทั้ง ที่อยู่ข้างบนนี้ก็จะลงไปด้านล่าง ท่านใดที่ยังไม่ได้เขียน ชื่อนามสกุล ดวงชะตาของท่านลงแผ่นเงินแผ่นทอง
ถือว่า ในส่วนของประเพณีล้านนาเนี่ยนะครับจังหวัดแพร่นี่นะครับถือว่าเป็นการปล่อยโคมลอยนี่ประจำอยู่เหมือนกันนะครับในการทำพิธีอะไรต่างๆแหละนะครับถือว่าเป็นอากาศการปล่อยโคมถ้าสมมติว่ามองไปบนท้องฟ้าขณะนี้นี่อาจจะเห็นในส่วนของโคมนะครับที่มีสีสันสวยงามลอยขึ้นไปแล้วแหละนะครับอาจ
ก็ขอเจริญพรเชิญนะฮะ ได้ร่วมเขียน เพื่อ พัฒนาหล่อหลอมจิตใจของท่านทั้งหลาย เป็นหนึ่งเดียวคือองค์พระสิงห์หนึ่งช่อแฮ
ค่ะ
จะทยอยลอยขึ้นไปคุณสุรีครับอาจจะเห็นว่าในตอนนี้โอ้โหคนเต็มเลยครับ
เริ่ม เริ่มที่จะลอยไปแล้วนะคะแต่ว่าลมช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแรงเช่นกันค่ะก็อาจจะทำให้โคมไฟนั้นลอยไปเร็วเช่นกันนะคะ ต้องฝากไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจุดประทัดดอกไม้เพลิงหรือว่าจะเป็นโคมต่างๆทุกๆช่วงเทศกาลค่ะฝากความห่วงใยเพราะว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกๆครั้งโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนนะคะอย่าประมาทกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมต้องถ้าจะปล่อยโคมตามบ้านเลยนี่ต้องดูในสถานที่ที่โล่งแจ้งนิดนึงคุณสุรีครับเพราะว่าถ้ามิฉะนั้นนี่อาจจะไปเกี่ยวสายไฟเกี่ยวต้นไม้หรืออาจจะไปลงหลังคาบ้านก็ได้นะครับอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะเผลอๆเรา เผลอๆเรายืนอยู่ตรงนี้ด้วยกันต้องคอยระมัดระวังช่วยกันดูแลนะคะ
ครับน่ากลัวอยู่เหมือนกันเมื่อสักครู่นี้แหงนขึ้นไปมองบนท้องฟ้าครับเห็นดวงจันทร์นี่โอ้โห ส่องสว่างเลยแหละนะครับสำหรับในวันนี้จันทรุปราคานะครับหลายคนอาจจะเห็นแล้วช่วงนี้นะครับอีกไม่กี่วินาทีหรือว่าอีกไม่กี่นาทีก็จะได้เห็นแล้วนะครับตอนนี้ในส่วนของ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ก็ร่วมกันปล่อยโคมโอ้โหนับร้อยลูกเลยครับคุณสุรีครับ